ร็จสิครับ โอ้โห โอ้โห ห้องเกมเมอร์ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ โอ้โห ไฟสีแดง ไฟสีแดง ห้องสีแดงฮะ เสร็จสิครับ ผมบอกเลยว่า เสร็จผมครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนแน่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ห้องเกมเมอร์ ปั๊บ เราก็แค่นั่งอยู่นี่ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ใส่หูฟัง โดนแน่ครับ โอ้โห ข้างล่าง ปั๊บ นี่ข้างบน โอ้เบสพีทบ้านหนูแล้วนะ โชคดี โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง 3D Lovely ด้วยนะคะ